สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามามาร์กหน้าหรือมาพอกหน้า ในสูตรกระชับรูขุมขนนะคะ หรือว่าลดในส่วนมาร์กสูตรนี้จะช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ด้วยนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ ในส่วนมาร์กหน้าสูตรนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือ น้ำส้มสายชูจากแอปเปิลเนาะ หรือว่าเขาเรียกน้ำส้มอะไรนะคะ ที่เขาเรียกกันน้ำส้มตัวนี้นะคะ น้ำส้มไซเดอร์เนาะ น้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์เนาะ ตัวนี้เนาะ เราก็จะเอามาใช้ในเป็นส่วนของมาร์กหน้าวันนี้นะคะ เพราะว่าในส่วนของน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์ตัวนี้นะคะ เขาจะมีกรด โฟลิกนะคะ และก็วิตามินซี ดังนั้นจึงสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าและช่วยลดเลือนริ้วรอยหมองคล้ำบนใบหน้า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลัดเซลล์ผิวเก่านั้น ทำให้รอยดำ รอยแดง ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้าค่อยๆจางลงไปนะคะ พร้อมกัน นี้ยังช่วยปรับสภาพผิวนะคะ ให้สม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสอีกด้วยนะคะ บางคนเขาก็จะใช้ น้ำส้มไซเดอร์ตัวนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์เลยนะคะ บางคนก็ใช้เนาะ มา เราจะมาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของน้ำแอปเปิลเราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ อู้ สองช้อนชาพอดีเนาะ ลงไปแล้ว แล้วก็นี่คือตัวต่อไปนะคะ คือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเขาจะก็จะช่วยฆ่าแบคทีเรียต่อต้านแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของคนที่เป็นสิวเนาะ แล้วยังช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำผึ้ง นี่เลยนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นให้เราใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าที่เย็นจัดนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หนึ่งช้อนชา สองช้อนชานะคะ ในส่วนของน้ำเปล่าเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขอเวลาคนนะคะ นี่นะคะ เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้แล้วเนาะหลังจากนั้น ให้เราใช้แผ่นมาร์กนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้สำลีได้เลยนะคะสำลีแบบเป็นแผ่นๆเนาะเอามาชุบๆแล้วก็แปะนะ มีแผ่นมาร์กก็แช่แผ่นมาร์กลงไปจนกว่าว่าแผ่นมาร์กเขาจะเริ่มอืดเต็มที่นะคะ นี่นะคะ แผ่นมาร์กของเราเริ่มอืดแล้วนะคะ แผ่นมาร์กของเราก็จะชุ่มแล้ว หลังจากนั้นให้เราเอามามาร์กหน้าเราเลยนะคะ คลี่แผ่นมาร์กออกเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีแผ่นมาร์กแบบนี้นะคะ ให้ ใช้สำลีแผ่นก็ได้ค่ะสำลีแผ่นใหญ่ๆ แล้วเราก็มาชุบชุบแล้วเราก็แปะไว้นะคะ คลี่ออกแบบนี้แล้วเราก็มามาร์กทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีเราค่อยไปล้างออกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราเรามาร์กทิ้งไว้ อันนี้ได้สิบนาทีนะคะ แล้วเราก็มาลอกออกกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปล้างออกนะคะ ไปล้างหน้าออกด้วยน้ำเปล่าหรือว่าด้วยโฟมด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เพื่อนๆไปล้างเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ